เดี๋ยวพาไปดูหญ้าก่อนแล้วกันดูดิ โอ้ ใครแพ้เลี้ยงบ้าน
โอ้โห
นั่ง กาแฟ แล้วก็รับลมธรรมชาติ รับวิว เหนื่อย
อ่านแล้วพี่นัทเร็ว
รีบร้อนอะไรอ่ะ ขอแบบใช้เวลาดื่มด่ำกับบ้านก่อนได้ไหมอืม รู้สึกตอนนี้รู้สึกว่าแอบภูมิใจเล็กๆกับบ้านที่ตัวเองซื้อนะครับ แล้วก็ตอนนี้ข้างหลังหญ้าเอยอะไรเอยเนี่ยเขียวได้หมดเรียบร้อยแล้วเพราะช่วงนี้หน้าฝนแล้วมันก็แบบดูสวยมากเลยพอแบบหญ้ามันฟูเพราะว่าจำได้เลยวันแรกที่มาหญ้ามันก็ยังไม่ได้โตขนาดนี้ หลังจากที่นัดถ่ายคลิปแรกไปแล้วใช่ไหมที่เป็นเซอร์ไพรส์แม่ทุกคนก็น้ำตาแตกไปหมดเลยนะฮะแล้วก็แบบที่บ้านก็แบบเซอร์ไพรส์มากว่าแบบไปซื้อมาตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีมาซื้อที่ได้ยังไงอะไรอย่างงี้นะครับหลังจากที่เราซื้อเสร็จใช่ปะขั้นตอนต่อไป process ต่อไปเนี่ยคือการออกแบบออกแบบอะไรเงี้ยก็ก่อสร้างเนี่ยบ้านรอบๆเขาก็ก่อสร้างเรียบร้อยแล้วเห็นปะอยากให้ถึงตาบ้านเราบ้างแหละแต่ว่ายังยังไม่ถึงตรงนั้นนะครับตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนที่เออหาไอเดียออกแบบจริงๆไอเดียหารวบรวมมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าช่วงนี้ก็หาเพิ่มอยู่นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้น่าจะพาไปดูบ้านที่แบบตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหมดสี่หลังนะครับเดี๋ยวนัทพาไปดูข้างในก่อนว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับคร่าวๆเพราะว่าเดี๋ยวจะพามา home tour อีกทีรอบหนึ่งจริงๆก่อนหน้านี้นั้นไม่ถ่ายคลิปแล้วก็จะมีคลิปตรวจบ้านจ้างบริษัทมาตรวจเลยแบบเขาแบบบินโดรนฉีดน้ำแบบแรงๆนะฮะหลังจากตรวจบ้านเสร็จก็จะพามา home tour นะครับขึ้นว่า left อะไรเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปพวกแบบซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้อนู่นซื้อนี่นะครับก็สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ
อือฮึ
ทุกอย่างเลยนะสปอนเซอร์เรื่องเฟอร์นิเจอร์เรื่องแอร์อิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบโซฟาเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยครับแล้วก็หรือว่าโต๊ะพูลอะไรอย่างงี้ แต่ไม่รู้จะมีที่หรือเปล่านะ เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูหญ้าก่อนแล้วกันดูดิ โอ้โห เขียวฟูมากนะอันนี้อันนี้ก็คือแบบมือเห็นไหม อืมเห็นหญ้าอย่างงี้แล้วมันแบบ น่ามานั่งเล่นเนาะน่าจะพาแบบเรียกว่าอะไรอะสัตว์เลี้ยงมาวิ่งเล่นเลี้ยงสัตว์ไหมเห็นเลี้ยงแมวปะใช่ไหม
มีมีที่บ้านมีแมวอยู่
แมวกี่ตัว
ประมาณสามตัวได้
สามเลยเหรอ
เป็นแมวมาเองทั้งนั้นเลยไม่ได้แบบเลี้ยง
แมวมาเองอ๋อ
เหมือนเป็นแมวแบบจร
เนี่ย ดูดิ โอ้ ชอบมากช่วงหน้าฝนเลยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบหญ้าเขียว เดี๋ยวปะไปดูข้างในกัน ตรงนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องครัวไว้ทำอาหารเป็นครัวฝรั่งนะครับแล้วก็จะมีเดี๋ยวมีครัวไทยตรงนู้นตรงนี้จะเป็นห้องทำงานของนัทนะครับเป็นห้องเดี๋ยวอาจจะแบบมีการตีทะลุอะไรอย่างเงี้ยทำเพิ่มเพิ่มเติมโอเคก็อันนี้มันคร่าวๆนะก็คือจะไม่ได้ลงลึกเดี๋ยวเราจะพามาดู home tour อีกทีหนึ่งคลิปหน้าหลังจากที่ทางสถาปนิกเขาออกแบบอะไรเสร็จร้อยแล้วก็จะมาแบบบอกว่าเออโซนนี้จะเป็นยังไง mood จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยน่าจะประมาณอีกสักเดือนหนึ่งถึงสองเดือนนะครับเดี๋ยวจะรีบทำนะฮะก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรา ตั้งใจจะไปดูไอเดียการแต่งบ้านนะครับ ทั้งหมดสี่หลังไปเลย คิดว่าบ้านเราน่าจะเสร็จประมาณปีหน้า <laughs> ตอนนี้เดือนเดือนห้าใช่ปะโอนเลยเสร็จเสร็จเรียบร้อยตั้งแต่เดือนหนึ่งเดือนสองตอนนี้ ก็ผ่านมาสามเดือนแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไร เพราะว่ายุ่งมากช่วงนี้แบบไทยทำนู่นทำนี่เยอะ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำอะไร แต่ว่าก็อยู่ในช่วงนี้บอกคือช่วงออกแบบมันมันมันนานมาก เพราะว่าแบบเถียงกันไปเถียงกันมา finalize เรื่องแบบนั่นเลยน่าจะประมาณภายในเดือนหน้าน่าเสร็จ แล้วก็อีกเดือนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของเลือกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เข้ามา เพราะว่านัทอาจจะเลือก เสร็จให้เรียบร้อยก่อนเลยแล้วเดี๋ยวค่อยมาสร้างเดี๋ยวไม่อยากจะแบบสร้างเสร็จแล้วค่อยไปเลือก ก็คืออยากจะให้ plan ทุกอย่างไว้เสร็จแล้วค่อยมาตุ้มทีเดียวจะได้แบบไม่ต้องแก้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณ
แป้งค่ะ
คุณแป้งเนาะโอเคกันไว้เดี๋ยววันนี้ผมอยากจะดูดีไซน์บ้านทั้งสี่หลังเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราเริ่มจากบ้านเล็กไปบ้านใหญ่แล้วกัน เดี๋ยวเราเก็บ finale ไว้สุดท้าย
ได้เลย
บ้านใหญ่คือน่าจะแบบ finale เพราะว่าได้
ใช่
ดูมาบ้างแล้วเล็กน้อย แต่ว่าวันนี้อยากมาดูด้วยตาเปล่านะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปเลยได้ครับ
ได้เลยค่ะไปเชิญเลยค่ะ
โห คือเข้ามาแล้วรู้สึกแบบว่าเหมือนอยู่ในคาเฟ่ มีความแบบมูจิเบาๆ แล้วก็มีความแบบ Japandi นิดๆ อะไรอย่างเงี้ย ดีมาก
ดี
น่าจะเป็นบ้านนี้น่าจะสำหรับพวกแบบสาย TikTok ยูทูบเบอร์น่าจะชอบนะ ที่แบบสายถ่ายรีวิว เพราะว่าแสงห้องเนี้ยเข้ากับได้ทุก Product ขออนุญาตหยิบ เฮ้ย อันนี้ดี เป็นแบบว่า <coughs> มุมกาแฟอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ย อืม นั่ง จิบกาแฟ เฮ้ยสวยมาก
แล้วก็มี concept ตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเราจะกั้นห้องเพิ่มนะคะก็สามารถดึงประตูนี้กั้นเป็น private ได้เลย เผื่อบางทีถ้าเรามาปรับดีไซน์
อ๋อ คือแบบอยากได้ความส่วนตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่อยากได้ความเป็นส่วนตัวตรงนี้ก็ทำได้
โอเค ดีอ่ะ ตรงนี้ มันแบบ มุมแบบคิดงานออกเลยอะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าทำงานตรงนี้ก็ได้รับแสงธรรมชาติด้วย แล้วมันก็จะ flow flow นะฮะโปร่งๆ สีสวยเดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน แชะ โอเค ครัวก็เน้นเรื่องสี แล้วก็มูดมันจะเข้ากันนะ สีมันก็จะมีเนี่ย สีสวยอะชอบชอบโทนแบบเนี้ย อันนี้เป็นโซนออกกำลังกายเล่นโยคะ เวลาทำขนมแล้วมันกินใช่ไหมแคลอรี่เยอะ
ใช่
มีกินเค้กก็ต้องมาแบบว่าเนี่ย
ต้อง burn
สะพานโค้ง <laughs> สาธิตหน่อยครับพี่
โอ้โห เอวอาจจะเคล็ดได้
อ่ะเดี๋ยวลอง
อ่า
อ่ะเริ่มเริ่ม
เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้ไม่ได้กลับบ้านนะครับเออแล้วก็ตรงเนี้ยข้อดีคือได้แสงธรรมชาตินะที่ชอบมันเข้ามาตรงนี้แล้วก็อยู่แล้วก็รู้สึกว่าไม่อึดอัดมูดโดยรวมดีมากแบบชั้นวางอะไรอย่างเงี้ยของตกแต่งก็ดีหมดเลยใครเก็บไว้
ใจเย็น Master Bedroom ก็จะเป็นห้องที่มีระเบียงด้านหน้าบ้านนะคะสามารถออกจัดเป็นเซตโซฟาแบบนั้นได้เลย
อ่า อ๋อ โอเค เผื่อแบบว่าอยู่ในบ้านแล้วอุดอู้อยากมานั่งข้างนอกจริงๆอันนี้มันสำหรับข้างนอกใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคป่ะเดี๋ยวเราทำเองเองเลยเนาะ
เรา
ลองลองลอง
อ่าเป็นระเบียงที่ใหญ่มากเลยนะ
ใช่
ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบ outdoor
อืมนั่งเล่น
นั่งเล่น
มีอะไร
นั่งเล่นอะไรเงี้ยอืม
นั่งเล่นนั่งเล่น กำลังให้แซวแซวช้า เนี่ย โอเคอันนี้ก็จะเป็นห้อง
ห้องนอน
ลูกชายกับลูกสาวอะไรอย่างนี้เนาะห้องเด็กนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
รู้สึกไง
มันดูแบบผู้ชายผู้ชายปาร์ตี้ปาร์ตี้เออ
ผู้ชายผู้ชายเออใช่ใช่มันมีความแบบความแมนความ masculine ความแบบปาร์ตี้อะไรเงี้ยสีเขาจะแบบโทน dark dark เข้มเข้มๆนะพอใช้หินแล้วมันก็ดูแมนแต่มีความ luxury ขึ้นมามีความหรู
ใช่ค่ะแล้วก็โซนด้านนู้นจะเป็นห้องนอนเล็กค่ะจริงๆตรงนี้เราจะกั้นห้องให้
อืมตรงนี้คือจะเป็นปกติจะเป็นห้องนอน
ใช่จะเป็นห้องนอน
แต่ว่าตรงนี้เขา turn เป็นห้องแบบดูหนังฟังเพลงเผื่อใครอยากได้ความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเออตรงนี้ดีว่ะ
เก๋ไหม
แบบเป็นบ้านสำหรับปาร์ตี้จริงๆอ่ะ
ใช่
พี่มันเล่นกับผมไหมใครแพ้เลี้ยงบ้าน
โอ้โหเรียงเรียงบ้านเลยเหรอ
โอ้โห
เดี๋ยวเราสาธิตดูเออสาธิตแบบเล่นเกมแล้วก็กินเหล้ากินไวน์อะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นเฮ้ยชอบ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 จุดนี้มากเลยอ่ะ
สดน้ำค่ะอย่างงี้ ไปค่ะ กินเหล้ากินไวน์ ใช่มันเก๋นะนั่งดูทีวีก็ได้
แล้วมันก็ เออดูทีวีได้ได้แสงธรรมชาติ
ใช่ ใช่
ไปเราไปห้องไป
ดูห้อง master ก่อนได้เลยค่ะ
ไปห้อง master ด้านซ้ายนี้
ใช่ค่ะ
เก็บไว้ก่อน เป็นโต๊ะสำหรับสายปาร์ตี้ แชะ ห้องนี้ก็ตกแต่งคล้ายๆกันใช้สีน้ำเงินสีส้มเข้มๆนะครับไหนไปดูห้องลูกสาวหน่อยว่า ว่ามันแมนอย่างนี้แต่งห้องลูกสาวยังไง
ด้านนี้เลยค่ะ
อ๋อพิงกี้แบบหวาน
Pinky Girl ไหม
สีแบบสวยมาก
นู่นอยากโชว์อันนู้น
ๆเออ อันไหนครับ
chandelier
โอ้ย chandelier น่ารักมันแบบยูนิคอร์น
น่ารัก ใช่ อันนี้ก็จะเป็นห้องลูกชาย
ห้องลูกชาย สืบทอดมรดกต่อจากพ่อ
<laughs>
ไปดูบ้านต่อไปครับ
ค่ะลองดูไซส์ L ค่ะ
อืม
อืม
บ้านนี้เป็นมูดแบบคุณชาย อยู่แล้วแบบว่า มีความ เรียกว่าอะไรอ่ะ มีความเป็นคุณชายแหละใช้คำนั้นเลยความเป็นคุณชาย คุณผู้ชายครับ คุณผู้ชายขาอะไรอย่างเงี้ย
โซนนี้จะเป็นห้องนอนข้างล่างค่ะ
ตรงนี้เหรอครับ
ใช่ จริงๆเรากั้นเป็นห้องนอนเลยนะ
อ๋อทำเป็นห้อง แต่ว่าทำเป็น
แต่นี่ทำเป็นไอเดียให้เห็นว่าถ้าเราทุบผนังออกอะค่ะ
ทำ
แล้วก็จัดฟังก์ชันใช่
ทำเป็นห้องทำงานห้องดนตรี
ใช่
เออ mood แบบคุณชายจริงๆ luxury มีความหรูหรา เนี่ยเป็น
แล้วก็ยังไม่พ้นโซนไวน์โซน
โซนไวน์เออ แบบ
โซนไวน์โซนบาร์
คุณผู้ดีเขาต้องกินอะไรเขาต้องจิบไวน์เนาะโอเคปะไปดูห้องนอนของคุณผู้ชายดีกว่า
Why?
ด้วยความที่ดีไซน์ห้องเป็นห้องทรงสี่เหลี่ยม วันนี้ interior เราเลยเปลี่ยนดีไซน์จากห้องสี่เหลี่ยมให้มันกลายเป็นห้องที่มีเหลี่ยมมีมุมเพิ่มนิดนึง แล้วก็เลือกใช้วัสดุที่เป็นพวกแบบสะท้อนแสงนะคะ พวกกระจกเงากระจกสีชา แล้วก็เป็นเหมือนแนวแบบ
อืม
rose gold นิดนึง ลองดูได้จากห้อง master เลย
อืมครับ
ค่ะ อันนี้คือห้อง master ของเราค่ะ
โอ้ห้อง master ที่นี่ใหญ่นะ
ใช่
มีโซนแบบดูทีวีของตัวเองด้วย
ค่ะ เป็น relax area
นะ ตรงนี้ ที่สำคัญ <laughs> มีที่ออกกำลังกายข้างนอกส่วนตัว
มีที่ออกกำลังกายด้วย
ไม่ต้องไปออกกำลังกายส่วนกลางนี่มาที่นี่ มาเล่นปั่นจักรยานของตัวเอง สาธิตสาธิต
หนึ่งร้อยแก้ว
แล้วก็รับลมธรรมชาติ รับวิวสระว่ายน้ำ เหนื่อย แล้วก็ไอตัว walk-in closet ที่เนี่ยก็ค่อนข้างหรูเลยนะ แล้วก็ดูเป็นระเบียบดูเนี้ยบมากๆเลย การที่มีกระจกเข้ามามันก็ช่วยให้มันกว้างขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ด้านนู้นจะเป็นห้องนอนอีกสองห้องค่ะ
อันนี้ก็เป็น
โซน feminine เหมือนเดิม
feminine เดี๋ยวไปดู
ไซส์ใหญ่สุด
อีกไซส์ใหญ่สุดเป็น
ไคลแม็กซ์ของเราไฮไลท์
ไฮไลท์ ซึ่งบ้านหลังใหญ่อันนี้ก็จะมี อี วี Charger ให้ หลังเล็กมีไหมครับ
จริงๆมีทุกหลังเลยค่ะ
มีทุกหลัง
ค่ะ แต่ว่าถ้ารองรับ fast charge ก็ต้องเป็นไซส์ Captivate นี้เลย
อ๋อ ที่นี่คือจะ fast charge ได้
ใช่ ค่ะ
ทางขึ้นบ้านก็จะเป็นเป็น slope ขึ้นมา
เป็น ramp
ดีนะ เพราะว่าเวลาเราเดินทางใช่ป่ะ มันมีกระเป๋าแบบสมมติสามสิบสี่สิบโลอย่างเงี้ยกลับมาจากยุโรปนิวยอร์กมีสองใบ ถ้าเกิดเราจะมาแบบแบกลงบันไดอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยก็คือลากลงไปเลย หรือว่ารองรับคนสูงอายุนะครับ ก็คือแบบเข็นรถเข็นขึ้นมาได้เลย เวลาเราช้อปปิ้งก็คือเข็นรถเข็นขึ้นมามันจะง่ายนะ ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ โอ้หลังนี้คือมีความร่มรื่นมาก อันนี้คืออยู่รวมอยู่ในที่ดินบ้านป่ะครับ
อ่าใช่ค่ะ
ดีนะ แบบมีน้ำพุมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นการแบบเสริมฮวงจุ้ยนะครับ แล้วก็แบบมีที่นั่ง outdoor รู้สึกว่าที่เนี่ย outdoor เยอะไปหมดเลยอ่ะอืม
คอนเซ็ปต์บ้านของเรามันเป็นลาไนซีรีส์ด้วยล่ะค่ะ อย่างเช่นถ้าเราจัดสวนตรงนี้เราสามารถจัดเซตโซฟาบริเวณที่เป็นลาไนบ้าน
ลานในคืออะไรครับ
ลาไนคือ semi outdoor ของตัวบ้าน เป็นเหมือนทับศัพท์เรียกคำว่า semi outdoor แหละ เพราะว่า semi outdoor ใครๆก็ทำได้
อืม
แต่ว่าเราอยากได้คอนเซ็ปต์ที่มันชัดเจนที่มันเชื่อมต่อกับโซนที่เราสามารถเดินขึ้นมาจากที่จอดรถได้ มานั่งพักผ่อนได้
อ๋อ
แต่ที่สำคัญคือสามารถกั้นห้องตรงนี้เพิ่มอีกห้องนึงเลยก็ยังทำได้
feeling บ้านเนี้ยให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านมากที่สุด มีความ cozy มีความ homey มาก แล้วรู้สึกว่าชอบเลย element ที่นี่แบบสีก็ได้ การตกแต่งก็ได้ การบัวต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย เดี๋ยวเอาพวก element บัวต่างๆ ไปใช้ที่บ้าน ถ่ายเก็บไว้ก่อน อืมสีสีที่นี่ก็ใช่ แบบเขียวกาก
สบายตาอ่า
ีเขียวพาสเทลอะไรอย่างเงี้ย เขียวใบไม้นะครับ ชอบมาก เออ แล้วมันก็พอมันมีแดดเข้ามาแล้วมันก็นั่งได้ทั้งวันเลยอะดูดิ สบายมากครับทุกคน อืม อันนี้เป็นหนังที่ไอ้นี่ป่ะครับ Your Story Your Bangkok Boulevard ใช่ไหมฮะคือหนังอันเนี้ยนัทเห็นบ่อยมากช่วงเนี้ยเวลาเราดู
ใช่ค่ะ
YouTube มันก็ชอบเด้งขึ้นมา มันเป็นหนังที่ inspire มาจากลูกบ้านนะครับ ก็คือแคมเปญก็คือ Your Story Your Bangkok Boulevard ก็คือเป็นการที่เอา story ของลูกบ้านเนี่ยมาทำเป็นหนังสั้น แล้วดีมากอยากอยากให้ทุกคนไปดู เพราะว่าอย่างเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่พ่อพาเด็กมาดูบ้านแล้วแบบว่าพ่อยังไม่เซ็นไม่ซื้อ แล้วเด็กก็กลับไปงอนไม่ยอมกินข้าวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายพ่อก็กลับมาซื้อ แต่ว่าเขาพ่อซื้อน่าจะด้วยความด้วยอะไรนะฮะ service อะไรอย่างงี้ป่ะครับ
เออด้วยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าลูกอ่ะ happy กับการอยู่อาศัยในในโครงการ
happy อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลูกก็คือมีรอยยิ้มมากขึ้นจากที่แบบไม่ทานข้าวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็มีกิจกรรมให้เขาได้
อืมอืม
relax มากขึ้น
อืมแล้ว
ได้ใช้ชีวิตจริงๆ
อืมไปดูได้
ค่ะ
แล้วมันก็จะมีอีกสองเรื่อง เป็นเรื่องของคู่รักผู้ชายผู้หญิง อันนั้นอ่ะเป็นโครงการเดียวกับที่นาซื้อเลย เพราะว่าจริงๆแล้วในแต่ละหมู่บ้านน่ะเขามีการ inspire มาจากเมืองต่างๆ ก็พอเขามาที่นี่รู้สึกว่าเฮ้ยมัน remind ความทรงจำของเขาเหลือเกินอะไรเงี้ยเขาก็เลยซื้อที่นั่น แล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งเป็นเพื่อนกันผู้หญิงสองคนมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็เขาเจอ community ที่แบบที่ดีเพื่อนบ้านที่ดีสนุกสนานอะไรเงี้ย อืมก็เป็นหนังที่แบบดีมาก ก็ไปดูได้ดูแล้วแบบ ตัดสินใจซื้อเลยอะถ้าเกิดดูจบแล้วคือซื้อเลย อืมห้องนี้ดูเหมือนจะเป็นห้องผู้สูงวัยเลยเนาะใช่ไหมครับเพราะว่าแบบเนี่ยห้องน้ำเขาจะมีที่จับอะไรเงี้ยไว้แบบกันลื่นเวลาเข้าห้องน้ำมันก็จะค่อนข้างดีเลย
จริง ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็พวกแบบ slope ต่างๆ เข้ามามันก็จะไม่มีเป็นแบบผืนอันเดียวกันนี้ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่สะดุดทีล้มทีก็จะแบบอาจจะแบบเกิดอันตรายได้อะไรเงี้ยอารมณ์แบบโอ้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใหญ่
สาธิตสาธิต
เล่นใหญ่ไป
เล่นใหญ่เล่นใหญ่
แล้วก็โซนนี้จริงๆเป็นห้องค่ะ แต่ว่าเราทุบเอาออกเป็น combine พื้นที่ space ให้เป็นเหมือนพื้นที่ที่มันกว้างขึ้น extend กว้างขึ้น
อื ม แต่ที่นี่ดีนะเขาตกแต่งให้เป็นแบบ connectivity ก็คือห้องนั่งเล่นห้องกินข้าวห้องอะไรเชื่อมกันหมด
ใช่
แล้วก็ชอบรูเนี้ย เวลาทำกับข้าว ก็เอามาเสิร์ฟปึ๊บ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 อ่ะรับนะ อะไรอย่างนี้ ไข่บิน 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 แต่ว่าไม่รู้บินลงไหนนะ ก็ดีนะ มันทำให้เหมือนกับคุยกันได้ แล้วก็ถ้าเกิดนั้นจะทำเพิ่มนะจะเอากระจกมาติด เพราะว่าเวลาทำอาหารกลิ่นแรงกลิ่นมันจะได้ไม่ออกนะครับ ก็ดีมากๆ ไปดูห้องนอน master กัน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ Family Area ที่สอง อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งที่เอาไว้รับรองได้ ซึ่งที่บ้านนั้นก็จะมีเหมือนกันนะครับ แล้วก็สีแล้วจะโทนนี้ก็ดีเหมือนกันทำให้มันน่าอยู่อ่ะ โอ้ห้องนี้บ้านนี้เอ้ยเรียกอะไรบ้านนี้ก็คือแบบเขียวเหนียวซับจริงๆ เขียวไปทุกอย่าง
ใช่คอนเซ็ปต์เขียว
แบบหมอนเขียวทุกอย่างเขียว แต่ว่าพอมันเขียวแล้วมันแบบรู้สึกน่านอนอ่ะอ่าเป็นพื้นที่แบบ outdoor ใหญ่ๆเลย จริงๆคอนเซ็ปต์ที่บ้านนั้นก็จะเป็นอย่างนี้แหละทึบๆไม่ต้องโป่งเพราะว่าไม่อยากบอกว่าข้างในมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบจะได้แอบคนได้ด้วย ถ้าเกิดใส่ใช่ปะเวลาแบบว่าจะแอบคนอย่างเงี้ยแอบไม่ได้นะ อันนี้คือแบบอุ้ยไปแอบเป็นเสื้อผ้า
อืม
จุลละครมากไปปะ
เออ
โอเคอันนี้ห้องผู้หญิงนะครับ ก็สีโทนแบบชมพูแบบ neutral น้องสาวนั้นน่าจะชอบห้องนี้ เดี๋ยวถ่ายรูปไปให้เขาดูนะครับผู้หญิงก็จะมีแบบที่ไลฟ์ด้วยเนาะ
ใช่
อืม
นี่เอาไปไลฟ์ไลฟ์ตรงไหนครับเนี่ย
ไลฟ์ตรงนี้ได้เลยค่ะคุณ
มี outdoor เออแล้วก็อันนี้เป็นโต๊ะแต่งหน้าที่ดีมากเพราะว่ามันได้แสงธรรมชาตินะครับ นี่ โอ้ outdoor ใหญ่มาก
ใช่ไลฟ์ตรงนี้ได้เลย
ตอนแรกนึกว่าจะแบบมีสุดแค่นี้
ค่ะ
อ่ะ นี่
ไลฟ์ตรงนี้ได้เลย
มาไลฟ์ขายของนะทุกคน อ่ะ เอส หนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบ สีตรงทาแล้วปากชมพูแบบแดงๆอย่างนี้เลย
เดี๋ยวขวดทาเล็บคุณนะ
เอาทาเล็บเหรอครับ
คือหาเล็บ
จริงๆชอบตรงเนี้ย
ตรงนี้
facade
ใช่มันเป็นเรียกทับศัพท์ dynamic facade ก็คือ
dynamic facade
ใช่
เพิ่มความส่วนตัวแล้วก็เผื่อว่าแบบมีแดดก็แบบบังแดดได้นิดๆนะครับ อืมอุ้ยดีมาก มาถ่ายงานได้เลยอ่ะ เดินมาครบแล้วสี่หลังชอบหลังไหนนะ
หลังสอง
หลังสองเหรอ
อืม
หลัง
แมนแมน
ที่มันแมนแมนอ่ะเออ
ไหนอะแมนแมนทำไมอะ
สายสายวาย
มันดูปาร์ตี้ดีไง
อ๋อปาร์ตี
เออปาร์ตี้เออชอ้บหลัง
แต่ถ้าเกิดถามนั้นเนี่ย จริงๆแล้วชอบหลังหนึ่ง ชอบดีไซน์ตรงที่ทำงานที่แบบลูกฟูกมีความ earth tone แล้วก็เรื่องของการตกแต่งที่มันดูแบบถ่ายรีวิวได้หมดทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยอยากจะเอามาเป็นหนึ่งในห้องสตูที่บ้านแล้วก็ที่ออฟฟิศนะครับหลังสองชอบข้างบนที่มันเป็นโซนเล่นปาร์ตี้อ่ะแล้วก็ ที่เนี้ยชอบหมดเลยชอบการตกแต่งเรื่องสีเรื่องสีขาวกับสีเขียวที่เอามาใช้ด้วยกันเนี่ย mood ดีมากๆแล้วก็พวกห้องคนแก่เลยอย่างเงี้ยใช่อ๋อแล้วก็ที่สำคัญเรื่องที่ outdoor นะครับเดี๋ยวบ้านนั้นก็จะเอาทำแบบ outdoor เยอะๆมีที่กินหมูกระทะมีที่นู่นที่นี่นะครับรอดูได้เลยรอติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปดู Your Story Your BangkokBoulevard ด้วยนะฮะใน YouTube นะครับเดี๋ยวเราใส่ลิงก์รายละเอียดเอาไว้ให้นะครับมันมันมันดีมากมันแบบ inspire มากๆเลยนะครับโอเคนะฮะก็ใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ Co-working space เป็นแบบที่นั่งทำงานอะไรเงี้ยเผื่อผู้ใหญ่มาแล้วก็มอง มองเด็กเล่นตรงนู้นเป็นบ้านบอล นะก็จะแบบคุยกันได้ว่าเด็กเป็นอะไร หรือเปล่า happy หรือเปล่าคุยกันแต่ว่าน่าจะเสียงดังน่าดูนะทำงานก็น่าจะแบบเจียวจ้าวอ่ะ
ใช่
น่าจะไม่ได้ทำงานจริงจังคงแบบมานั่งพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะครับไปแล้วบ๊ายบาย